เช้านี้เรามาโด๊ปไข่ลวกกันสักนิดหนึ่งครับ เป็นเมนูที่ผมบอกเลยว่าจะยากก็ยากจะง่ายก็ง่ายครับ ไม่สุกไปก็ดิบเกินครับทำยังไงวันนี้เรามาลองทำกันดูครับ เริ่มจากนะครับเราตั้งน้ำให้เดือดนะครับ เติมเกลือลงไปครับ ที่เราเติมเกลือลงไปนะครับ เวลาที่ใส่ไข่ลงไปแล้วแตกเนี่ยไข่เขาจะได้ไม่ไหลออกมาครับ รอให้เดือดจัดแล้วปิดไฟทันทีนำไข่ใส่ลงไป แล้วเราก็ปิดฝานะครับ หาภาชนะมาปิดให้สนิทเลยครับ แล้วจับเวลา 8 นาทีครับ หลังจาก 8 นาทีเทน้ำร้อนออกครับ แค่นี้ไข่ลวกของเรานะครับ เวลาตอกออกมาก็จะเป็นเนื้อครีมๆครับ ไม่ถึงกับว่ามีขาวๆเป็นน้ำใสๆของเนื้อไข่ครับ แค่นี้เราก็จะได้ไข่ลวกแล้วล่ะครับ กินกับซอสพริกไทยบอกเลยว่าฟินสุดๆครับเช้านี้ครับ ไข่ลวกไม่ยาก ลองทำกันดูนะครับ